สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ อันนี้ก็เข้า เดือนกันยายนแล้วนะครับ เลยผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับ เลยมาครึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ก็ มีรถที่จะนำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะสำหรับเจ้า Toyota Vios นะครับผม นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับผม ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้า ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวดู สำเนากันสักเล็กน้อยครับ นี่ครับ ปี ยี่สิบ นะ ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะ ก็ของออฟก็เป็นรถเป็นออกป้ายแดงนะครับ แล้วก็ เป็นหน่วยงานนะครับ มาเช่าไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ จากหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกครับตรวจสอบทุกอย่างได้นะครับ ตรวจสอบประวัติได้ตรวจสอบ อาการ maintenance ได้นะครับ ก็ลง นะครับ maintenance อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับรถหมดสัญญาเช่านะ นี่คันนี้ Vios ปี ยี่สิบ นะครับ สีเดิมเลยนะครับ บอลเงินนะ มีล้อแม็กมาแล้วออฟตีไว้น่าจะเป็นตัวมิดนะครับ อ่ะ ผมไม่น่าน่าจะเป็นไม่ตัวท็อปก็ตัวมิสนะ ลูกค้าอันนี้นะ ยังไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ราคายังไม่ได้เปิดนะครับ นะครับ นี่ มีกล้องมองหลังนะครับมาแล้วนะครับผมคันนี้ ออฟมองว่าน่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ ลูกค้า นะ ก็จะมีรายละเอียดตำหนิเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของภายนอกก็จะเป็นพวกร่องรอยนะครับขนแมวรอยขูดตรงนี้เนี่ยเราทำการ นะครับเคลมก่อนนะครับนี่นี่ก็มีลิ้นล่างครับ ตัวนี้เป็นพวกเกี่ยวกับการชนนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ เพราะของออฟไม่มีรถชนหนักน้ำท่วมกอไม้แน่นอนนะครับ นะมีตำหนิตรงไหนนะครับ เราจะแจ้งก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำการเคลมนะครับ เพราะว่ารถทุกคันของออฟจะมี เปิดตามใบเคลมเสมอนะครับ ภายในนะครับผมจะเป็นเบาะหนังสีดำนะ แบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังนะ อันนี้รถเพิ่งเข้านะ ลูกค้ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบเบาะหนังนะครับนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นี่นี่เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะ ก็เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะครับ ไม่มีกอไมล์อันนี้คือเรารับประกันเลยแล้วนี่ครับ มีการเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดนะ รวมถึงประวัติการเข้าศูนย์ลูกค้าก็ขอออฟได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ลูกค้า ข้อดีของเราก็คือนะครับเช็คระยะ maintenance นะครับ รายละเอียดตาม ที่ศูนย์กำหนดนะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับ ลูกค้าคันนี้ แอร์เป็นแอร์ ตัว ออโต้นะครับนี่ ปรับอุณหภูมิปรับแรงลมนะครับหรือจะปรับเป็นออโต้ได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้นะเดี๋ยวเราไปดูตรงห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับลูกค้า ห้องเครื่องคันนี้นี่ร้อนร้อนอุ่นๆเลยครับพอรถเพิ่งเข้านะ นี่ ครับผม นี่ครับ น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับลูกค้าไม่มีถอดนะครับนี่ไม่มีแกะนะครับ แก้มข้างด้านซอกนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับนี่ครับคานเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะของออฟไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์อะไรอยู่แล้วนะครับผม นี่เปิดแอร์ด้วยเย็นฉ่ำนะครับเครื่องยนต์ทำงานปกติพัดลมทำงานปกตินะครับนี่นี่ครับไม่มี แกะนะครับฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับมีแผ่นกันความร้อนให้นะครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ซีลยายงยาแนวนี่อยู่ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับนี่ครับ ฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมๆนะครับนี่ น็อตเดิมเลยนะครับ ร่องน้ำนะครับร่องน้ำ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยนะ เออ มีเซ็นเซอร์ นะครับ สองจุดนะครับนี่ นี่ครับรถเดิมๆหมดสัญญาเช่าจากป้ายแดงนะ อันนี้เราก็มาให้ลูกค้าดูเลยนะครับนี่ครับ ด้านโครงด้านข้างนะประตูน็อตเนิร์ดไม่มีถูกถอดนะครับ นี่นะครับ น็อตเดิมๆคมๆเลยนะครับผม คันนี้ออฟมองว่าน่าจะเป็นตัวท็อปนะครับลูกค้า เดี๋ยวรอลงรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้านะครับยังไม่มีราคามานะครับก็ มีเลขไมล์แล้วออฟก็มาดูรถก่อนว่าเรามีรถประเภทนี้ นะครับรุ่นนี้นะครับปีนี้ด้วยนะครับลูกค้าก็ นะครับทักทายออฟมาได้ก่อนเลยนะครับสำหรับรถเดิมๆใครที่หารถแบบเก๋งขนาดกลางแบบนี้นะครับ อ่าออฟมองว่าที่ออฟเนี่ยเป็นต้นน้ำนะครับ ยังไงแล้วลูกค้ามาเจอที่ผมเนี่ย นะครับ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า ไม่มีชนหนักแล้วก็ไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับเรามาแบบไหนแบบนั้นเลยแล้วก็มีประวัติการเช็คระยะศูนย์ได้นะครับโอเคสำหรับคันนี้นะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับปี สองพันยี่สิบ นะเลขไมล์แสนสองนิดๆนะครับยังไม่มีการเปิดราคานะพอรถเข้ามาถ้าท่านใดสนใจเข้ามาชมรถนะครับหรือสนใจจองนะครับ ไว้ก่อนนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะเดี๋ยวผมลง ช่องทางการติดต่อไว้ในทุกๆช่องคอมเมนต์ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับก็ยังไงแล้วเข้ามาดูนะครับปรึกษาแล้วก็ดูนะครับเพิ่มความมั่นใจกับตัวลูกค้าได้เลยนะครับก็เข้ามายังไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ออฟด้วยนะเดี๋ยวยังไงแล้วมีรถใหม่ๆนำเสนอเข้ามาก็จะ เรียนแจ้งให้ทราบนะครับลูกค้าโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับต้นเดือนกันยานะครับขอให้เป็นปี เดือนที่ดีนะครับกับลูกค้าหลายๆท่านแล้วก็เดือนที่ดีสำหรับเซลล์อย่างออฟด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ